สวัสดียามแลงครับนี่
ดีค่ะ
มาเก็บดอกส้มจันทร์ครับยาม อ่าฝนตกรินๆนะครับมื้อนี้บรรยากาศบ้านเฮานะครับยาม ห้าโมงกว่าๆครับห้าโมงแลงนะครับนี่ มื้อเช้าเอ่อตกมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงกว่าๆเนาะเที่ยงประมาณเที่ยง ยี่สิบนาทีเนาะมื้อเช้ากลางวันนี่บอกเวลาเพิ่นผิดแม่ เอฟ ซี เบิ่งติดตามทุกคลิปอีหลี บอกเวลาเวลาบ้านผมยังเที่ยงอยู่เลยเพิ่นว่าผมขึ้นเวลาผิดในแคปชั่นนะขออภัยไปแล้วล่ะ <laughs> เออ เอฟ ซี ตัวจริงอีหลีนะครับเอามาเบิ่ง สวน หลังบ้านเพิ่นกำลังเก็บชมจันทร์อยู่นะครับเนาะของ เฟื่องฟ้าเพิ่นปลูกไว้ อาศัยที่เพิ่นแต่ว่า ก็ปลูกไว้แต่พัดนี่แหละครับนี่เป็น เป็นผักที่มีประโยชน์มากนะครับมีกากใยเอ่อก็เป็นยาระบายนะครับ กากใยสูงนะผักนี่นะครับ มีมีหลายคุณค่าทางอาหารนะครับนี่มันมันบ้านอะไรครับนี่เขามี มีเส้นใยเยอะนะครับนี่กินแล้วระบายเพิ่นว่านี่ชมจันทร์ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันบ่กับกับผักบุ้งเนาะในในความหมายของภาษาเพิ่นนะ นะครับ อืมโอ้ครับฝนตกลิ้นก็บ่ใส่หมวกเลยผม ไอ้เฟื่องฟ้า มือกล้องผม นะครับ
อืม
กล้วยสวน
นี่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 
อืมครับ
อืม
นี่นี่บ้านเบิดเลยกินบ่ทันครับบ่ได้บ่ค่อยมีเวลาย่างเข้ามานะออกไปแต่นา สวนหม้องนี้เพิ่นบ่ได้ย่างเข้ามาสวน อ่าเพิ่นนะครับสวนยายปัดน่ะ นะครับผู้เพิ่นห่อข้าวต้มในคลิปก่อนหน้านี้นะ
เบิดยังอืม
อืมเบิดแล้วเหลือเหลือดอกจุ่มๆแม่นบ่
อืม นั่นนั่นดอกของเทิงถึงบ่นี่
ถึงบ่ ชมจันทร์นี่นี่นี่เต็มอยู่นี่นี่
อืม
นี่เอานี่
แต่ละน่ะเขาเอาบ่ถึงดอกมั้ง
ดอกใดยัง
เพิ่นเอาถึงบ่
นี่บ่
เออ
นี่ครับนี่ดอกมันสิเป็นนี่ดอกมันสวยงามดีตัวนี่เพิ่นว่าน้องกินมองนี่นี่มันนี่มันสิระบายนี่นี่มองนี่
แม่น
นี่
นี่ตัวนี้
ก้นก้นมันนี่นะ เอามีประโยชน์ต่อร่างกายไผขับถ่ายบ่ดีแนะนำบอกต่อนะครับเอามาปลูกได้ง่ายๆเลยซื้อ
อุ๊ย
โอ้ซื้อมาจากร้านการเกษตรทั่วไปแล้วซองละจักบาทเพื่อน
<chuckles> มันก็แล้วแต่ร้าน
โอ้แล้วแต่ร้านเนาะ
มัน มันมันจะแล้วแต่ยี่ห้อ
เยอะแล้วแต่ยี่ห้อขั้นต่ำเท่าใด
ร้านมัน
สิบยี่สิบ
สิบบาท
อืม
สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
นี่ดอกส้มเอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับแล้วก็ลวกลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ใส่หนึ่งปลาหนึ่งอย่างได้เบิดนะครับ
อืม แม่นเอาไปนึ่งปลาก็ได้
อืมพอได้กินอยู่ครับผักอยู่นี่เนาะ
อืม
กินแต่ผักกันล่ะ
อันนี้มันบานแล้วเก็บบ่ทัน
อืม อ๋อ มันบางมันบางอืม
มันบาน
มันบานเออมันบานเนาะมันบาง
นะ
มันบานนะภาษาสาแก้วเด้สาแก้วก็เว้าเว้าบ่คือศรีสะเกษนะ
อ้าว <chuckles> เอาเอาแล้วเว้าว่าจั่งใดศรีสะเกษ
บ้าน
อ้าวบ่
เออสิอันสาแก้วเพิ่นก็ว่าบานสาแก้วก็สิอันนี้ออกไปทางลาวลาวบนแหน่
<chuckles> มันบานมันบาน
อืม
อ้าวมันบานบ่
มันบาน
เอ้าเขาก็บ่รู้เนาะ
ศรีสะเกษว่ามันบ้าน
บ่
กินๆไปๆนั่นตัว
มันบานนั่น
อืมภาษา
นั่นแหละภาษาบ้านเขา
อืมภาษาบ้านเพิ่นก็ยังมี อืม
เบิดแล้วเบิดแล้วมัน
เออเบิดแล้วนะครับเอาไปผัดน้ำมันหอย
เอาไหม อืมอืม
คำนี้นะครับ
<chuckles> กันฝนพอดี
อ้าว
<chuckles>
ฝนยังตกลิ้นอยู่เด้ครับนี่นี่รถกำลังแล่นเข้าบ้านนะครับช่วงเลิกงานเพิ่น
ไป อือโอ้ยโอ้ยมองข้างบ่เห็นเนาะบางเทื่อก็บ่เห็นเดะ
นี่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 
มันซ่อนอยู่ข้างในเอ้า
เอาหลุดอีกแล้วเอา โอ้อยากใส่มือกล่องแล้วแบบนี้รุดมือเอาครับนี่ดอกชมจันทร์โอ้โอ้เอาเอาละครับได้แล้วนี่กินหลายก็บ่ได้เด้ลูกกลางดึกแต่มันนอนบ่ค่อยดีเด้บาดนี้
เดี๋ยวไปล้าง แม่นอยู่
มันเป็นสั่นได้ยาระบายคันคนธาตุหนัก กินบ่ได้ก็บ่ออกคันคนธาตุเบานิดเดียววิ่งเลยนะครับนี่
อือ
บ่เกินตีสี่เพิ่นว่ากินหลายๆให้มันกินนอนสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ถ้าผัด เนี่ยเนี่ยถ้ากินคนเดียวเนี่ยโอ้บ่รอดดอกนี่
โอ้ยเขาสิเอาบ่เอาเอาคนเดียวเดี๋ยวบ่ไหวธาตุเบานะครับเอาผักมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะตัวนี้ผักใดก็มีประโยชน์แหละแต่ว่า จุดเด่นของเขาคือเป็นยาระบาย
อืม
กากใยกากใยหลายนะครับนี่ซอยขับถ่ายเนาะนะครับผมเอาไปพัดบัดนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับรักษาสุขภาพให้ด้วยพี่น้องฝนตกลิ้นแบบนี้มื้อแลงคือสิเย็นอยู่ดอกคือเบิ่งอากาศเนาะฟ้ามันครึ้มแบบนี้มาตั้งแต่เที่ยงดีแล้วล่ะครับมื้อนี้นะครับเอาไปก่อนครับไป
อืม สวัสดีค่ะ อืม ค่ะ
ฝนเปียกละ